อ่าโอเคค่ะ แบบฝึกหัดสำหรับเรื่องที่สองนี้ แบบฝึกหัดสำหรับเรื่องที่สอง เอาเบาๆแล้วกันสักสองสามข้อ อันแรกอันนี้ระหว่างการหาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งกับเส้นโค้งนะคะ ข้อที่หนึ่ง ให้หา พื้นที่ ระหว่างเส้น เส้น y เท่ากับ x ยกกำลังสอง และเส้น y เท่ากับลบ x อันนี้เป็นพาราโบลากับเส้นตรงเนาะ ก็หลักการก็เหมือนที่อาจารย์สอนคล้ายๆตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างแรก อ่า ข้อที่สอง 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 ข้อที่สามนี่เป็นโจทย์ที่น่าสนใจ ออกข้อสอบบ่อยนะ ให้หา พื้นที่ที่ ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งสองเส้นนี้ นะคะ y เท่ากับ x ยกกำลังสอง อันนี้ก็มาบ่อยเหลือเกิน <laughs> y เท่ากับ x ยกกำลังสองเนี่ย และเส้น y เท่ากับ x บวกหก y เท่ากับ x บวกหกนะคะ ลองดูไอเดีย วาดรูปให้ถูกแล้วจะรู้ว่าไหนเป็นเส้นบนอันไหนเป็นเส้นล่าง แล้วก็หาจุดตัด ทั้งสองเส้นโดยการกำหนด สมการนี้กับสมการนี้ให้เท่ากัน x ยกกำลังสองกับ x บวกหกเท่ากัน เพื่อแก้สมการหาค่า x ก็จะได้ค่า ab นะคะ แนวคิดของการหาขอบเขตล่างกับขอบเขตบนนะคะ ข้อที่สามอ่ะข้อที่สามยากหน่อย ให้หาพื้นที่ ระหว่าง ระหว่างเส้น เอ่อ y ยกกำลังสอง เท่ากับสองลบ x และเส้น y เท่ากับ ลบ x อ่า y เท่ากับลบ x ตัวนี้เป็นพาราโบลาเหมือนกันค่ะ สมการแรก แต่เป็นพาราโบลาพาราโบลา อีกแบบหนึ่งตะแคงมั้ง ลองวาดดู ลองพอดจุด เอ่อ จุดตัดแกน x เท่าไหร่ จุดตัดแกน y เท่าไหร่ ตาม ตามแนวคิดของการหาจุดตัดนะคะ เพื่อดูภาพคร่าวๆของกราฟนะคะ ส่วน y เท่ากับลบ x นี้นักศึกษาก็น่าจะทราบนะคะว่าเป็น เป็นเส้นตรงเฉียงๆหน่อยนะคะ อ่า แบบฝึกหัดสำหรับเรื่องนี้มีสามข้อ โอเคค่ะ